Better, better, better.
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
Baby monster!
สถานการณ์ของคริปโตก็ยังคง sideway ออกด้านข้างนะครับ ยังคงชะลอตัวนะครับ ราคาก็อยู่ที่ สองล้านสามแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ราคายังคงอยู่ที่ สองล้านสาม นะครับ ส่วนราคาที่เป็นของดอลลาร์หรือ ยู เอส ดี นั้นก็คืออยู่ที่ หกหมื่นสามพัน นะครับ ซึ่งเข้าไปดูก็ราคาก็ยังคงจะต้อง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ แล้วก็ ดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ยังคงเป็น ยังอยู่ในฝั่งขาลงนะครับ คือยังเป็น sideway ไปทางด้านข้างนะครับ ทีนี้แล้วก็ คือดูจากค่าตรงนี้ก็จะเห็นว่าราคานั้น ก็มีสิทธิ์ที่จะเด้งกลับขึ้นไปนะครับกำลังจะเด้งกลับขึ้นไป แต่ว่า ถ้าเราดูกรอบจากของกรอบของตัว linear regression นะครับก็จะเห็นว่าราคานั้น ยังคงจะต้อง sideway ต่อไปนะครับ ยังคงออกด้านข้างนะครับ เพราะว่ากรอบนั้นชี้ไปทางด้านข้างนะครับ นั้นราคาก็เลย มันจะต้องลงไปต่ำที่สุดตรงนี้ก่อนนะครับ อาจจะต้องลงมาต่ำตรงนี้ก่อนนะครับ ถึงจะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนะครับ เป็นไปตามวัฏจักรของวงจรของอของไซ life cycle ของราคานะครับ คือราคามันจะต้องขึ้นสูงสุด แล้วก็ลงมาต่ำสุดก่อนนะครับ ก่อนที่มันจะดีดกลับขึ้นไปที่สูงสุดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ดูจากคร่าวๆตรงนี้นะครับ เราก็จะกะวันวันเวลาได้ว่าราคาที่มันจะกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุดนี้ ก็จะเป็นประมาณอีกประมาณสัก สองถึงสาม อาทิตย์นะครับ ตรงนี้ก็คือ หนึ่งถึงสอง หนึ่ง หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ลงมานะครับ ก็ประมาณสักสิ้นเดือนนะครับ หลังจากสิ้นเดือนก็อาจจะไปประมาณสัก หนึ่งถึงสองถึงสาม อาทิตย์นะครับ ก็ไปประมาณปลายเดือน ก็น่าจะประมาณเดือนนี้มิถุนายนนะครับ ก็จะเป็นปลายเดือนกรกฎาคมหรือหลังออกพรรษานั่นเองนะครับ ซึ่ง ลุงก็ได้บอกไว้คลิปก่อนหน้านะครับว่า ราคานะครับมันจะออกมาช่วง ราคาจะค่อยๆดีดกลับขึ้นมาในช่วงของกรกฎาคมนั่นเองนะครับ เมื่อกรกฎาคมเสร็จนะครับ เราก็ต้องดูว่าจังหวะของมันนั้นยังคงจะต้อง sideway ไปด้านข้างแล้วชี้ขึ้นอยู่หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ราคามัน จังหวะของตัวกรอบ linear regression นั้นมัน sideway down หรือ sideway ไปทางด้านข้าง ถึง sideway down ลงมานะครับ มันจะเปลี่ยนทิศทางกลับขึ้นไปได้ก็ต่อเมื่อต้องมีราคา sideway ขึ้นไปด้านบนนะครับ ราคาจะต้องเป็นเช่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราดูแนวโน้มแล้วก็ ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับว่า จะมี สัญญาณการ rebound หรือยังหรือมีการสัญญาณที่จะบ่งบอกว่าราคาจะดีดกลับขึ้นไปได้หรือยังนะครับ แต่ว่าแต่ว่านะครับ จากตรงนี้เราก็จะเห็นว่าราคาของมันนั้นยังคง sideway ลงมาอยู่ที่ ของตัว Bollinger Band ด้านล่างนั่นเองนะครับ ยังคงจะต้อง sideway down ลงมานะครับ แต่ว่าถ้าเราดูของตัว ยืนยันทุกครั้งนะครับเราก็ยังคงยืนยันจากตัวดาวโจนส์นะครับว่ามันยังคงจะต้อง sideway กลับขึ้นไปด้านบนนะครับ แต่ว่า ถ้าถ้าเราต้องการดูในปัจจุบันนะครับ ดูในภาพในปัจจุบันนั้น เราก็ดูได้จาก ดูได้จาก อาร์ เอส ไอ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ว่าตอนนี้มันอยู่จังไงนะครับ เราก็เอาตัว ตัว linear regression ออกไป เราก็ใส่ตัว เอ็ม เอ ซี ดี เข้าไปดูนะครับว่าจังหวะของ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นเป็นอย่างไรนะครับ เราก็ตั้งค่า เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ว่า ตัวหนาขึ้นมานี่เป็นอย่างไรนะครับ เส้นให้ชัดเจนขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับ มันยังคงชี้ลงนั่นหมายความว่าราคายังคงจะต้อง sideway down ลงไป ราคาคงจะต้อง sideway down ลงมาแล้วก็จำกรอบ linear regression ได้ใช่ไหมครับอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องลงมาที่กรอบ linear regression ด้านล่างก่อนก่อนที่มันจะดีดกลับขึ้นไปในเดือนกรกฎาคมนะครับ เป็นวัฏจักรของราคานะครับ วัฏจักรของราคานะครับ วัฏจักรของราคานั้น มันเกิดจากอะไรครับ วัฏจักรของราคาก็ เกิดจากราคาแล้วก็เวลานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเกิดอยู่ในกรอบ linear regression สีเขียวบนสุดแล้วก็กรอบ linear regression สีแดงต่ำสุดนะครับ ถ้าราคาต่ำสุดจะขึ้นไปสูงสุด และถูกผูกผลักลงมาต่ำสุดโดยอัตโนมัติแล้วผูกถูกผลักกลับขึ้นไปที่สูงสุดโดยอัตโนมัติเป็นเช่นนี้นี่คือวัฏจักรของราคา ราคามันจะมีอยู่แค่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจากตรงนี้นะครับเราก็จะ เดาได้ว่านะครับ ราคาต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดสูงสุดลงมาต่ำสุดต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดสูงสุดก็จะลงมาต่ำสุดแล้วก็จะกลับขึ้นไปสูงสุด เป็นไปตาม ลูปวนลูปไปเรื่อยๆหรือเป็นวัฏจักรของราคานั่นเองก็คือ เป็นวนลูปไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือราคาแล้วก็การเคลื่อนที่ของ เอ็ม เอ ซี ดี ก็คือขึ้นแล้วก็ลงต่ำสุดแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงต่ำสุดแล้วก็ขึ้น แล้วก็ต่ำไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะไซด์เวย์ไปตามจังหวะวัฏจักรของราคา เราก็มองให้มันเป็น เป็นธรรมชาติแบบนี้ เพราะฉะนั้น จังหวะถัดไปนี่ เราก็รอให้มันลงไปประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะครับ น่าจะลงประมาณจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ อันนี้คือกรอบ linear regression ด้านล่างจำได้ใช่ไหมครับ มันจะต้องลงมาถึงตรงนี้นะครับ ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะครับ พอพ้นเดือนขึ้นเพื่อพอพ้นพอขึ้นไปกรกฎาคมนะครับ มันก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปนะครับ ซึ่งกรอบสูงสุดของกรอบมันของ linear regression ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะไปที่สองล้านหก แต่กว่าจะไปนี้ก็คือต้องประมาณสักสามอาทิตย์ ก็จะไปถึงประมาณใกล้ๆใกล้ๆปลายเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะครับ หรือหลังออกพรรษานะครับ ก็ยืนยันประมาณนี้นะครับ คือเราต้องดูภาพใหญ่โดยรวมของมันนะครับ ถ้าเราย่อพวกนี้ เพราะฉะนั้น ทำไมเราถึงต้องมาดู BTC นะครับ เพราะว่า BTC เป็นตัวนำอินเทอร์เน็ต เป็นตัวนำ หลายๆคริปโตหรือหลายหลาย coin ต่างๆนะครับ ถ้าเกิดว่าราคามันเริ่มเขียวตัวหลายๆตัวก็จะเริ่มเขียวขึ้นมานะครับ ก็ดูกันนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ บางตัวก็เขียวบางตัวก็แดงนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ก็ จะค่อยๆกลับคืนฟื้นคือขึ้นมานะครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าตัวที่ยังคงเขียวได้นะครับ จะเป็นโอกาสหรือเปล่าก็คือ WLD นะครับ ดูตัวนี้ก่อนนะครับ วันนี้เขาก็บวกขึ้นมาเพียง ศูนย์จุดหนึ่งหก บาทนะครับ คือไม่เยอะนะครับ ราคาไม่เยอะแสดงว่ายังคงไม่ดีดกลับเยอะนะครับ แต่ไปดูจังหวะของเขาก่อนนะครับ ว่าจะเก็งกำไรได้หรือเปล่านะครับ ดูจากตรงนี้นะครับ จังหวะของเขานั้นก็ยังคง sideway นะฮะ sideway ไปด้านข้างนะครับ เพราะอะไรครับ MACD ชี้ไปด้านข้างนะครับ เป้าตัวนี้ก็เป็นเป้าเดิมๆนะครับ เป้าเดิมๆนะครับ ที่เคยให้ไว้นะครับ แนวรับเดิมๆก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาท แต่ตอนนี้ราคามันลงมาที่ หนึ่งร้อยสาม บาทแล้วนะครับ ทำไมถึงไม่ลบออกล่ะ ก็อยากจะให้เห็นค่าของมันนะครับ เราก็อยากจะมีค่า reference ไว้เดิมทีมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาท แต่ตอนนี้มันลงมาที่ หนึ่งร้อยสาม บาทนะครับ พอหนึ่งร้อยสาม บาทก็ จุดสูงสุดของมันก็น่าจะไปที่ ร้อยต่างๆ หมายว่าร้อยมากมากมากกว่าตรงนี้ก็คือ ตอนนี้เราก็คือดูเส้นฟิโบนัชชีใหม่นะครับ เส้นสูงสุดต่ำสุดใหม่นะครับ ดูแนวโน้มของมันนะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นว่าต่ำสุดสูงสุดเนี่ยมันมาอยู่ใกล้ๆกัน แต่ตัวนี้ โอกาสที่มันจะขึ้นไปไกลนะครับ ก็มาอยู่ใกล้ๆกันแบบนี้ แล้ว โอกาสที่มันจะขึ้นไป สองร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะครับ ตอนนี้เป้ามันเปลี่ยนไปนะครับ มันจะเห็นอยู่แค่สองเส้นคือต่ำสุดกับสูงสุดนะครับ เพราะนั้นราคาก็เลยมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น แนวรับตอนนี้ราคาอยู่เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยสี่บาทนะครับสำหรับตัว ดับเบิลยู แอล ดี นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนพิจารณาดูด้วยนะครับ เพราะตอนนี้ราคามันกำลังจะเริ่มกลับไปนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี เริ่ม sideway ไปทางด้านข้างนะครับ ราคา อาร์ เอส ไอ ก็กำลังชี้ไปทางด้านข้างเช่นเดียวกันนะครับ เราลองลบออกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เห็นไหมครับว่าราคากำลังชี้ไปทางด้านข้างนะครับ ราคากำลัง sideway ออกด้านข้าง เพราะว่าตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยชี้ไปด้านข้างนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่ากำลังจะชี้กลับขึ้นไป ยืนอยู่ตัว เอ็ม เอ ซี ดี Oscilloscope ก็กำลังจะ พลิกกลับขึ้นไปเป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็บอกว่าจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ น่าจะเป็นเวลาอีกประมาณ สี่ห้า วันนะครับ ที่ราคาตัวนี้จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปชนเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็ขึ้นไป test เส้นด้านบนนะครับ ฉะนั้นราคาตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่บาท แล้ว ราคาเป้าถัดไปเร็วที่สุดก็จะไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าบาท แล้วก็เป้าด้านบน ที่มันจะอาจจะขึ้นไปชนก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ เพราะฉะนั้น ดับเบิลยู เอช ดับเบิลยู ดี ไอ ดี ดับเบิลยู แอล ดี เนี่ยมีโอกาสที่จะทำกำไรในเร็วๆวันนี้นะครับ ก็ดูจากจังหวะ แต่ว่าประเด็นก็คือเราก็ต้องรอดู volume ด้วยนะครับ ถ้า volume เข้าราคาก็จะค่อยๆกระเถิบขึ้นไป อีกตัวหนึ่งที่เราขาดไม่ได้คือต้องดู อาร์ เอส ไอ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ต้องดู อาร์ เอส ไอ ว่า อาร์ เอส ไอ นั้นเป็นแนวโน้มอย่างไรนะครับ แต่ว่า เราต้องเอาตัว ตัว เอ็ม เอ ซี ดี ออกไปก่อนนะครับ หรือต่อเอาตัว Bollinger Band ออกแล้วกันนะครับ ลบ Bollinger Band ออกไปแล้วก็ใส่ อาร์ เอส ไอ เข้าไปนะครับ ดูจังหวะของ อาร์ เอส ไอ เขาบอกว่าจังหวะ อาร์ เอส ไอ กำลัง อาจจะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนะครับ กำลังจะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนะครับ ราคาก็เลยจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ แล้วตอนนี้ก็ยืนเหนือเส้นสัญญาณเรียบร้อยแล้วนะครับ เส้นสัญญาณคือเส้นเล็กๆตรงนี้นะครับ มันกำลังยืนเหนือเส้นสัญญาณเรียบร้อยแล้ว ราคากำลังจะ side กลับขึ้นไปที่ ห้าสิบ เมื่อกลับขึ้นไปที่ ห้าสิบ ทุกอย่างจะประจวบเป็นราคาที่จะขึ้นขึ้นไปชนเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band จำได้ไหมครับ ตรงนี้เป็นเส้นล่าง ตรงนี้เป็นเส้นตรงกลาง และตรงนี้จะเป็นเส้นด้านบนนะครับ ให้เราจำ Bollinger Band เมื่อสักครู่นะครับ เพราะฉะนั้น จากตรงนี้นะครับ ราคาจะ sideway ขึ้นไปนะครับ sideway ขึ้นไปชนนะครับ ก็เป็นจังหวะอันดีที่มันยังคงห่างจาก Bollinger Band ห่างจากตัว เขาเรียกตัว oversold นะครับหรือ ขึ้นไปชนเส้นเจ็ดสิบนั่นเองนะครับ overbought นะครับขออภัยนะ overbought ไม่ใช่ oversold นะครับ มันจะขึ้นไปชน overbought นั่นเองนะครับ ราคาก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปเพราะฉะนั้น ตัว WLD นี่น่าจะมีโอกาสดีกลับได้ก่อนนะครับ ถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับวันนี้ลุงก็เลยกล่าวให้เห็นเห็นกันก่อนนะครับจังหวะของมันก็ดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ อาร์ เอส ไอ นะครับ แต่ว่า จะต้องรออีกกี่วันนะครับให้มันชัดเจนมันจะชัดเจนภายในสี่วันนะครับ ต้องรอจังหวะอีกประมาณสี่วันนะครับ ก็เรียนทั้งทุนได้ลองพิจารณาดูก่อนนะครับ อ ของของเห็นไหมครับว่าราคามันค่อยๆบวกขึ้นไปนะครับตอนนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง บาทแล้วนะครับ เดิมทีมันอยู่หนึ่งร้อยสามบาทตอนนี้ก็ขึ้นไปหนึ่งร้อยสี่บาทนะครับ เนี่ยฮะเราก็มาดูในทันทีทันใดอันนี้ช่วงช่วงเช้าของวันนี้นะครับ ก็เก็งกำไร W WLD ไว้ก่อนนะครับ เราก็ดูตัวอื่นไปนะครับตัวไหนที่พอเข้าได้บ้าง ตัวถัดๆมา Dogecoin เป็นยังไงบ้างอย่าไม่เอา Dogecoin เอา พี แอล เอ็น ก็ ดู พี แอล เอ็น แล้วกันนะครับ พี แอล เอ็น ก็บวกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับจังหวะของเขาก็ กำลังจะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนะครับ เป้าหมายตอนนี้ก็อยู่ที่ราคาเก้าบาทเก้าบาท เก้าบาทเก้าบาทต้นๆไปเก้าบาทไปปลายเพราะฉะนั้นตัวนี้มันแคบไปกำไรคือกำไรมันแคบไปนะครับ มันไปสูงสุดแค่ จาก เก้าจุด เก้า บาทต้นๆไปแค่ไปแค่เก้าบาทเก้าบาทไปปลายเพราะฉะนั้น มันกำไรแคบๆคือคือถ้าเกิดจะทำกำไรมันก็ถือว่ากำไรไม่ ไม่เยอะนะครับ จากเก้าบาทไปไปเก้าบาทปลายนะครับ คือเก้าบาทหนึ่งสตางค์เก้าบาท เก้าบาทจุด ศูนย์แปดสตางค์ไปที่ไปที่เก้าบาทจุด เก้าเก้าอะไรพวกนี้นะครับ ก็ไม่เลยหนึ่งบาทเพราะฉะนั้น ก็ถือว่า มันเป็นแคบเกินไปเราก็ไม่เอานะครับคือคือไม่ได้กำไรอะไรนะครับ แล้วถ้าเกิดเป็น Dogecoin ล่ะครับ Dogecoin เป็นอย่างไรนะครับ Dogecoin มีโอกาสจะเด้งกลับขึ้นไปที่ จาก ปัจจุบันสี่บาทจะขึ้นไปเจ็ดบาทก็ถือว่าไกลนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ ตอนนี้ อาร์ เอส ไอ กำลังชี้ ยืนอยู่เหนือเส้นสัญญาณนะครับ นั่นหมายความว่าราคาจะค่อย sideway ขึ้นไป overbought นะครับ แล้วก็ตัว เอ็ม เอ ซี ดี กำลังจะจะโค้งกลับขึ้นไป กำลังจะโค้งกลับขึ้นไปเส้น zero นะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีถ้าเกิดท่านเข้า เก็งกำไรไว้ที่ สี่จุดห้า บาทนะครับ แล้วก็กำไรที่พอจะได้หรือเร็วที่สุดนะครับ อ่ามันก็จะเกิดจากเส้นกึ่งกลาง Bollinger เส้นกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ มันก็จะมาชน test ที่ราคา ห้า บาทก่อนนะครับแล้วก็จะไปทดสอบราคา เจ็ด บาท แปด บาทนะครับ ก็ได้กำไรหลายหลายบาทนะครับแต่นี่ประมาณ สามถึงสี่ บาทนะครับเพราะนั้นท่านก็ลองดูตรงนี้ลุงก็เห็นว่าควรจะเข้าเก็งกำไรตัว Dogecoin นะครับตัว Dogecoin จะดีกว่านะครับดีกว่า พี แอล เอ็น นะครับเพราะ พี แอล เอ็น มันมันข้อแตกต่างมันแค่ ไม่ไม่เกินบาทเดียวนะครับ แต่ตัวที่พุ่งไกลก็คือจะเป็น Dogecoin มากกว่านะครับอันนี้ลุงก็เล่าให้ท่านฟังแล้วท่านก็ลองพิจารณาด้วยตัวเองแล้วก็ลองไป ไปไปไปดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งเชื่อลุงทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แล้วตอนนี้ก็ Luna ก็กำลังดีดกลับขึ้นไปนะครับเห็นได้จากตัว Luna ที่เป็น ยู เอส ดี บวกขึ้นมานะครับ ตัวนี้เดิมทีนะครับราคามันอยู่ที่ ศูนย์จุดหก นะครับ ศูนย์จุดหกห้า ก็คือราคา ราคา Dogecoin ก็คือราคาบาทก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ สี่สี่ศูนย์ นะครับ สี่สี่ศูนย์ หรือ สี่หนึ่ง นะครับหรือห้าหรือ สี่สอง นะครับ แต่ตอนนี้ราคาของ ยู เอส ดี มันอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ เพราะฉะนั้นก็ยังคงต่ำแต่ว่ายังราคามันคง sideway ขึ้นไปนะครับ ส่วนตัวที่เป็นเงินบาทของตัว Luna นะครับ ก็มีข่าวกันว่าเขาเผาเท่านู้นเผาเท่านี้นะครับแต่ว่าราคาของมันยังคงชี้ลงนะครับ ตัว อาร์ เอส ไอ ยังคงชี้ลงนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ลงเพราะฉะนั้นราคายังคงจะต้องลงต่อนะครับแล้วก็ กรอบ กรอบของ Bollinger Band ยังคง ยังคงอยู่ด้านล่างนะครับกรอบ Bollinger Band มันจะต้องลงมาแตะด้านล่างก่อนนะครับถึงจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ อันนี้พอจะเข้าใจใช่ไหมครับ อันนี้ลุงก็มาเล่าเล่าให้ท่านฟังว่าแนวโน้มเป็นเช่นไรนะครับ อ่าเราก็ เสร็จแล้วนะครับอ่าเราก็ดูว่าวิธีการของมันการเคลื่อนที่หรือการ นับกราฟของมันนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ก็อย่างที่ลุงเคยเรียนเอาไว้นะครับคลิปก่อนหน้าว่าหนึ่งสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ก็คือ pattern นะครับ สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือ pattern pattern ของราคานะครับ เราต้องรู้ pattern ของราคาสองเราต้องรู้ Elliott Wave นะครับ เราต้องรู้ Elliott Wave ก็คือให้ท่านลองไปศึกษาดูใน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 พวกเหล่านี้นะครับ เพื่อจะมาดูภาพใหญ่โดยรวมของมันนะครับ อย่างเช่น pattern ของมันนี่นะครับ เราลากขึ้นลากลงลากขึ้นลากลง แล้วก็ลากขึ้นแล้วก็ลากลง แล้วก็ดูเป็น pattern ของมันนะครับเราก็ลากมันออกมาดูนะครับ pattern แบบนี้เรียกว่าอะไรการขึ้นลงแบบนี้เรียกว่าอะไรนะครับ มันเป็นแนวโน้ม อ่ามันเป็นอ่าหลังจากเป็นผีเสื้อแล้วจริงๆมันจะต้อง sideway พุ่งขึ้นไปสูงใช่ไหมปกตินี่ถ้ามันเป็น pattern แบบนี้นะครับ ถ้ามันเป็นถ้าถ้ามันเป็นเช่นนี้นะครับ ถ้ามันเป็นเช่นนี้เนี่ย ราคามันจะต้องพุ่งขึ้นไปแต่ว่าตอนนี้มันพุ่งราคาพุ่งลงมาแบบนี้ เกิดอะไรขึ้น แต่แล้วถ้าเกิดเรานับมาเป็น Elliott Wave นะครับว่า นับหนึ่งมาสอง ขึ้นไปสามลงมาสี่ แล้วตัวนี้ต้องลงที่ห้า ห้าต้องขึ้นด้านบน หรือห้าต้องลงด้านล่างสุดๆเพื่อให้จบรอบขาลงนะครับเพราะฉะนั้น ตัวนี้แสดงว่ามันยังไม่จบขารอบขาลงนะครับ ตัวห้านี้ยังยังไม่สุดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเป็นเป็น wave ที่ห้านะครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องลงมากต่ำมากกว่านี้ใช่ไหมครับมันจะต้องลงต่ำกว่านี้ก่อนที่มันจะเด้งขึ้นไป เพราะฉะนั้นถ้าจะลงต่ำกว่านี้ต้องรออีกประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะครับ ต้องลุ้นกันไปอีกประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นี้นะครับ ให้มันลงต่ำที่เวฟห้า พอเสร็จแล้วมันจะดีดกลับขึ้นไปหรือเปล่าเริ่มนับหนึ่งใหม่หรือเปล่า ก็จะเริ่มเกิด Elliott Wave ไปอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือ คือเรามองภาพแบบลักษณะของคนที่ มองมองภาพเป็นมองออกแนวโน้มเป็นนะครับ ท่านพอจะเข้าใจหรือเปล่าครับ <laughs> กลัวท่านจะไม่เข้าใจนะครับว่าเอ๊ะทำไมมันทำไมแล้วมันมันเป็นอะไรยังไงมันถึงต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ อันนี้เราก็ต้องดูของมันก่อนนะครับแนวโน้มของมันจะเป็นเช่นนี้แต่ว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเราไม่มีใครไม่มีใครกะเกณฑ์เกณฑ์เกณฑ์ได้นะครับ เราก็เดาไม่ได้นะครับเราก็ แต่เราก็ รู้ว่าทิศทางของมันก็มีสามทางราคานะครับ ราคามีอยู่สามทางก็คือ sideway ไปด้านข้าง sideway up แล้วก็ sideway down นะครับ ราคามีอยู่สามทาง เพราะฉะนั้น ในสามทางเราก็ดูล่วงหน้าได้เลยนะสามทาง ถ้ามันเป็นขาลงมันก็จะลงไปจบรอบ wave ที่ห้านะครับก่อนที่มันจะเด้งขึ้นไปใหม่นะครับ ถ้ามันไม่จบรอบมันก็จะ sideway ไปด้านข้างก่อน มันก็จะกลายเป็นอ่าเป็น สี่ เอ็กซ์ นะครับ เป็นอ่าเป็นคลื่น สี่ เอ็กซ์ ก่อนที่จะลงไปที่ห้านะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่ามันดีดกลับขึ้นไปเลยมันก็จะกลับกลายเป็นจุดที่ห้าที่มันจบ ที่ด้านบนนี้เราก็เริ่มนับหนึ่งใหม่สอง สาม สี่ ห้าใหม่นะครับเป็นขาขึ้นไปใหม่นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราดูเล็กๆนับ wave Elliott Wave เล็กๆก็จะได้แบบนี้นะครับแต่ถ้าเรานับ Elliott Wave ภาพใหญ่ๆนะครับ ภาพใหญ่ๆก็ต้องย่อมันลงมานะครับ Elliott Wave ภาพใหญ่ๆนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับ ภาพใหญ่ๆของมันนะครับ ถ้านับภาพใหญ่ๆนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับภาพใหญ่ๆของมันนะครับ อันนี้เราดูของจอเฉพาะตัว Luna นะครับ เรานับนะครับว่า จากนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดต่ำสุด นะครับ ตัวนี้ถึงตรงนี้เรียกว่าหนึ่งนะครับ หนึ่ง หนึ่งมาสองนะครับ สองมาสาม สามก็เพิ่งลงที่สี่นะครับ ถ้าเป็นแนวโน้มขาลงก่อนที่จะ ขึ้นที่ห้านะครับ ทีนี้มันจะเป็นจังหวะขาขึ้นที่พุ่งไกลยาวไกลขึ้นไปนะครับ ถ้าเรานับ Elliott Wave แบบภาพใหญ่ๆนะครับ อันนี้ก็อันนี้คือดูแนวโน้มแล้วมันจะพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะระยะเวลาที่มันลงมา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองศูนย์ นี่นะครับ ก็ปล่อยให้มันลงมานะครับ เราก็เข้าช้อน เข้าช้อนนะครับ แล้วราคามันจะพุ่งกลับขึ้นไป เป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ขึ้นแรงนะครับ อาจจะ อาจจะขึ้นแรงไปถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์นะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าโอกาสที่มันจะขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์ เดิมทีเขาเคยมีการกาวไว้ที่ ห้า สตางค์นะครับ ก็น่าจะเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าขอให้มันขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์เถอะครับนะครับ อันดับแรกก็ต้องรอให้มันลุ้นให้มันไปที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์ก่อนนะครับ เข้าใจว่ามันจะเกิดขึ้นภายในภายในปีนี้นะครับ มันจะไปที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์นะครับ ถ้าเราดูจากแนวโน้มตรงนี้นะครับ ก็เล่าให้ท่านฟังก่อนล่วงหน้านะครับ กล่าวไว้ล่วงหน้าก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ามันพอจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับ ถ้ามันพอจะเป็นไปได้ก็เตรียมตัวเตรียมใจรับทรัพย์นะครับ ต้องคอยช้อนนะครับ แต่ถ้าดูแล้วแหมมันไม่น่าเป็นไปได้นะลุง ลุงเอาอะไรมาดูตรงนี้ไม่เห็นไม่น่าจะมีเป็นไปได้เลยเลย ก็ก็แล้วแต่ท่านนักลงทุนแล้วกันนะครับ ลุงก็เล่าเพื่อให้ความเกิดความสะดวกสบายใจแก่ท่านนักลงทุนนะครับ ว่าความอดทนความอดกลั้นนั้นเป็นอ่าเป็นอาวุธสำคัญของนักลงทุนนะครับ แล้วก็ใช้เงินเย็นนะครับ คือเอาง่ายๆว่าเราหาเงินมาได้นี่เราก็เงินเหลือเก็บนะครับ เหลือเงินเหลือใช้เราก็ต้องเอามาเข้าในคริปโตเอาไว้นะครับ ดีกว่าไปฝากแบงค์ไว้เฉยๆนะครับ คือแบงค์เขาก็ให้อ่าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าเรามาเล่นตัวคริปโตนี่อย่างน้อยนี่ เรามาฝากเดือนนี้อีกเดือนหน้าเราก็ได้กำไรเป็น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าเดือนนี้มันกำลังจะ sideway down ลงมา เราก็ช้อนเมื่อเมื่อเมื่อจังหวะของมันให้ช้อนนะครับโดยจังหวะขาลงนั่นเองนะครับ ก็ท่านนักลงทุนก็โปรดพิจารณาดูด้วยนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่ลุงเล่านะครับ คืออย่างน้อยนี่ลุงก็พยายามที่จะเน้นว่าท่านนักลงทุนโปรดใช้วิจารณญาณและใช้สติสตังค์ด้วยตัวเองเป็นคนคิด เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างที่ท่านคิดนั้นถูกต้องอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าลุงมาย้ำให้มันย้ำย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็เตือนสติตัวเองนะครับ ให้เกิดสติเกิดสมาธิขึ้นด้วยตัวเองนะครับ ก็ฝากท่านนักลงทุนที่เข้ามาใหม่กดแชร์ กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ขอบพระคุณนักลงทุนที่เป็นสมาชิกกด กดชื่นชอบไว้เรียบร้อยแล้วกดติดตามไปแล้วก็กราบพระคุณนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ลุงก็เข้าใจว่าท่านก็ยังติดดอยเหมือนกันนะครับ ก็ติดดอยแล้วก็ยังบางท่านก็กำลังจะตัดสินใจลงทุนนะครับ ก็เลยยังยังไม่มียังไม่ได้ทำกำไรขึ้นมาเพราะนั้นก็ แต่ว่าสิ่งสิ่งสิ่งที่ลุงพยายามจะย้ำให้ทุกคนเข้าใจก็คือการรักษาศีลการทำทานการมีภาวนานะครับ ก็สามสามแกนหลักนี้นะครับจะช่วย จะช่วยทำให้จิตใจของเรานั้น ใสแล้วก็ มีบารมีเกิดขึ้นนะครับเมื่อเกิดบารมีเกิดขึ้นทำการสิ่งใดเทวดาก็ช่วยนะครับ เมื่อเทวดาช่วยนี่เราเราก็สื่อสารกับเทวดาได้นะครับ ก็สามารถที่จะ ทำกำไรให้กับตัวเองอยู่รอดปลอดภัยในเศรษฐกิจที่ย่ำแย่นะครับ เศรษฐกิจตอนนี้ท่านก็มองดูนะครับบางท่านบอกว่าหาเงินไม่ได้เลยทำอะไรก็ไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่าลุงก็ยังคงมองว่า ในสิ่งที่เราไม่ได้มันต้องมีสิ่งที่ดีกว่านะครับถ้าเกิดทุกคน ตั้งใจตั้งตาตั้งตาดูนะครับใน ในราคาที่ลงมาของตัวคริปโตก็เหมือนกันนะครับ จังหวะที่เขาลงมาเขาไม่ได้ลงทุกตัวนะครับบางตัวก็สามารถที่ทำเงินได้นะครับจะมีบางตัวที่สวนกระแส ของตลาดขึ้นไปนะครับเราก็ลองไปเล่นตัวนั้นนะครับ อันนี้ลุงก็ พยายามที่จะให้ทุกคนนั้นมีสตินะครับถ้าเราค่อยๆมีสติแล้วค่อยๆดูไปทีละตัวทีละตัวไล่ไปทุกตัวนะครับตัวไหนกลับมาบ้างแล้วนะครับเราก็ไปทำเงินกับตัวนั้นนะครับ ก็ฝากท่านลงทุนเอาไว้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับเข้ามาดูกันทุกวันนะครับเพราะว่า คือเวลาราคามันมันจะเปลี่ยนไปตาม ตามเวลานะครับ เวลาที่เราดูเหมือนกันนะครับเรามาดูช่วงเช้ามันก็แตกต่างกับตอนเย็นดูตอนเย็นก็แตกต่างจากตอนเช้านะครับ แต่ว่ามาดูแล้วก็ ค่อยๆจับจับการเคลื่อนที่ของมันนะครับ เพื่อที่จะ ค่อยๆรู้แล้วเราก็จะได้เห็นว่า เราเราอยู่กับมันทั้งวันทั้งคืนเราก็ต้อง กะเกณฑ์ รู้แล้วก็ ดูจังหวะของมันออกนะครับเราก็จะทำกำไรในช่วงจังหวะระยะเวลานั้นได้นะครับ ก็อยากให้ท่านเอาใจใส่มาหน่อยนะครับไม่ต้องใช้เวลามากนะครับเอาของลุงนี่ก็มีแค่คลิปช่วงเช้าสามสิบกว่านาทีมาดูวันนี้ก็จบไปวันๆนะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นจังหวะที่มันจะดีดกลับขึ้นไปอย่างรุนแรงเราก็ต้องเข้าช้อนและทำกำไรกับมันนะครับ ก็ฝากนักทุนได้ลองพิจารณาดูด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับเอาเอาไว้พบกันในคลิปถัดๆไปสวัสดีครับ มาดูรายละเอียดของช่องของลุงเทรดคริปโตนะครับว่าดูยังไง ตรงนี้เราก็จะดูตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าเพิ่มเติมพอคลิกเข้าไปก็จะมีขึ้นมา ถ้าเป็นของ YouTube ของ iPad ก็จะมีด้านข้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เข้าไปที่เพิ่มเติมลุงก็จะเขียนไว้นะครับว่ามีอะไรบ้าง เปิดบัญชี ลงทุนง่ายๆนะครับกับ BitKub นะครับลิงก์นี้คลิกไปได้เลยนะครับคำเชิญชวนให้เป็นสมาชิก Open Source Line นะครับก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับนอกนั้นก็เป็นรายละเอียดของลุงเฉยๆนะครับก็ให้ท่านได้รับทราบเอาไว้ในคลิปแต่ละคลิปนี้เขาจะมีรายละเอียดถ้าเราย่อคลิป ลงมาแค่นั้นเองฝากไว้ด้วยนะครับ
Better, better, better. Baby monster.